หากต้องการเก็บรูปคนตายไว้บูชา ถ้าต้องมีการจัดของไหว้ ก็ต้องจัดที่วางรูปให้เหมาะสม สามารถจัดไว้ได้โดยสะดวก ถ้าผู้บูชาเชื่อว่า วิญญาณคนตายจะมากินของเซ่นไหว้ การนำไปไว้ในห้องพระจึงอาจไม่เหมาะสม เพราะวิญญาณอาจไม่กล้าเข้าไปกิน หากในห้องพระมีวัตถุมงคลที่มีพลังเทพพรหมสถิตอยู่ การนำไปไว้ในห้องน้ำหรือห้องครัวยิ่งไม่เหมาะเข้าไปใหญ่ นอกจากจะจัดไว้ลำบากแล้ว ยังดูแลรักษาความสะอาดได้ยาก โดยเฉพาะในห้องน้ำ คนที่เชื่อเรื่องวิญญาณอาจไม่สบายใจว่า เวลาเข้าห้องน้ำจะมีวิญญาณเฝ้าดูอยู่ โดยสรุปแล้วผู้ที่มีรูปคนตายไว้ในบ้าน จึงควรให้ความเคารพและหาที่จัดวางให้เหมาะสม เผื่อไว้ว่าหากมีผลกระทบที่ไม่ดีจริง ก็จะได้หลีกเลี่ยงไม่ต้องไปเสี่ยงโดยไม่จำเป็น